คู่มือฉบับนี้ก็ถูกนำไปใช้กับไทย พี บี เอส เราพบว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเวลาเขาเจอพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศเขาไม่รู้จะปฏิบัติยังไงคำไหนใช้ได้คำไหนใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะเปิดในนี้ได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเล่าสื่อกันฟังนะครับรายการซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้จัดขึ้นเพื่อนำเสนอผลงานของผู้รับทุนนะครับซึ่งนับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราภูมิใจที่จะนำเสนอผลงานวันนี้ชื่อว่าโครงการกลไกเฝ้าระวังสื่อในการนำเสนอประเด็นความหลากหลายทางเพศนะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รณภูมิ สามัคคีคารมนะครับท่านเป็นหัวหน้าโครงการนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในที่นี่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ มีเรามี
<laughs> เรามี
เรามีฉากกั้นด้วยนะครับได้ท่านผู้ชมได้สบายใจนะครับหลายชั้นทีเดียวนะครับก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดของโครงการอาจารย์
เรามีการป้องกันนะครับ
อยากให้อาจารย์มองภาพของปัญหาเรื่องการนำเสนอ ข่าวของกลุ่มทางเพศที่สามหรือกลุ่มทางเลือกเพศทางเลือกนะครับเพราะว่าผมยังเห็นข่าวที่นำเสนอแบบ เชิงอคตินะยังมีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเท่าที่อาจารย์มองเห็นปัญหาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับผมสำหรับในมุมมองทางวิชาการนะครับเราคิดว่าในช่วงที่สื่อนะครับกำลังมีการแข่งขันกันสูง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะ ปัจจุบันในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะฮะกำลังขับเคลื่อนแล้วก็กำลัง ชนอยู่กับประเด็นของทุนนิยมในเรื่องของสื่อก็ลำบากใจนะครับในการที่จะต้องนำเสนอเพื่อให้เกิดการความน่าสนใจ
อืม
นะครับก็คือขายข่าวให้ได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นสิทธิมนุษยชนของ
อืม
คนในสังคมเนี่ยก็กำลังมานะครับผมมองว่าในอดีตที่เรายังไม่ได้มีสื่อออนไลน์หรือสื่อหลายแพลตฟอร์มนะครับสถานการณ์นี้ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่พอสื่อหรือนิเวศสื่อปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มนะครับมันก็เลยทำให้ปัญหาเนี่ยมัน
ครับ อืม
มากขึ้นกสทช.ก็เหมือนเป็นหนึ่งนะครับในการเก็บข้อมูลว่าปัญหาเหล่านี้มีมากน้อยมากมากแค่ไหนนะครับเราพบว่ากรณีร้องเรียนจริงๆเป็นปลายเป็นยอดของภูเขานะครับแต่ปัญหาที่อยู่ใต้ยอดเนี่ยมันมีจำนวนมากเราพบว่ารากฐานสำคัญก็คือตัวอคติอย่างที่ผู้จัดการว่านะครับแต่ว่าอคตินั้นเนี่ยมาจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ในในลักษณะของการแข่งขันของสื่อด้วยนะครับเราพบว่าอคติที่ถูกนำก็คือใช้ใช้ศัพท์นะครับให้มันฉูดฉาดดึงดูดนะครับแล้วก็ใช้อัตลักษณ์ทางเพศก็คือความเป็นกระเทยนี่แหละมานำเสนอเพื่อจะให้คนเนี่ยเข้าไปอ่านข่าวมากขึ้นนะครับหรือว่าใช้เกย์โหดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือเอาเรื่องของพฤติกรรมทางเพศมาใช้ทั้งๆที่ถ้าเราเทียบกับกลุ่มประชากรอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะนำเสนอชื่อนามสกุลแล้วก็ตัวปัญหาไปเลยนะฮะแต่ไม่ได้นำอัตลักษณ์ทางเพศหรือว่าเรื่องของพฤติกรรมทางเพศมาใช้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม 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 ครับ อืม
โดยสรุปก็คือในในสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่สื่อมีหลายแขนงมีหลายแพลตฟอร์มมากเพราะฉะนั้นมองว่าปัญหานี้กำลังเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าสื่อเองก็ถูกผลักด้วย
อืม อืม
ทุนนิยมที่ต้องแข่งขันนะครับ
ครับก็เพราะว่าเห็นปัญหานี้ใช่ไหมครับถึงตอนนั้นได้คิดโครงการกลไกเฝ้าระวังสื่อในการนำเสนอประเด็นความหลากหลายทางเพศ
ครับ ถูกต้องครับก็เริ่มต้นก็เริ่มต้นด้วยกสทช.นะครับที่กสทช.อยากอยากจะสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับกลุ่มผู้บริโภคเพราะว่า
อืม อืม
ประตูสำหรับการร้องเรียนอย่างกสทช.เนี่ยคือเปิดกว้างก็มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่
อืม
เป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศจะลุกขึ้นมาร้องเรียนได้หรือแม้กระทั่ง
อืม
สมาคมหรือองค์กรไม่แสวงหากำไรต่างๆหรือภาคประชาสังคมของคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือมุมวิชาการเนี่ยจะลุกขึ้นมาร้องเรียนให้ได้หมดทุกกรณีนะครับทางมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับร่วมกับคณะสาธารณสุขธรรมศาสตร์นะครับก็คุยกับกสทช.ในเบื้องต้นว่างั้นเราไปแก้ที่ต้นต้นทางดีกว่าก็คือไปสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้บริโภคนะครับก็เลยประชุมกันว่างั้นเรามาสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้บริโภคที่มีความหลากหลายทางเพศแล้วก็ในเวทีนั้นที่เราจัดประชุมนะครับก็ก็ได้คำตอบว่าเราต้องทำ
อืม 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 ครับ
สี่ห้า ยุทธศาสตร์แต่ยุทธศาสตร์หนึ่งคือเราต้องสร้างตัวคู่มือหรือคัมภีร์มาให้กับพี่น้องสื่อหรือพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศได้ได้
อืม อืม
เหน็บมันไว้ได้เก็บมันไว้เพื่อจะได้มาดูว่าอะไรคำอะไรที่ควรใช้ไม่ควรใช้หรือถ้าองค์กรสื่อจะประกาศตัวเองว่าเป็นองค์กรที่เคารพสิทธิมนุษยชนจะต้อง
อืม อืม อืม
ปฏิบัติอย่างไรบ้างเนี่ยครับก็เป็นที่มา
ครับก็เลยมาที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพราะว่าไปตั้งต้นจากมาตรการเชิงป้องกัน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าไปที่กสทช.มันปลายทางแล้วนะครับแล้วก็ไปที่ปลายเหตุแล้วอย่างที่อาจารย์บอกทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าโครงการนี้เนี่ยมีรายละเอียดนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วตอนนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไงครับ
ถูกต้องครับ อย่างที่บอกก็คือเราเน้นเชิงป้องกันนะครับก็เลย เข้ามาคุยแล้วก็ทำงานร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งซึ่งก็เป็นองค์กรถ้าทางประชาคมนะฮะเราก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พร้อมสนับสนุนนะครับเราก็คิดว่า สิ่งที่เราคุยกันก็คือว่าเรา เราจะผลิตแต่คู่มือฉบับนี้มาก็คงจะจะจะเป็นแค่ผลลัพธ์ด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำก็คืออยากจะสร้างกลไกเลยนะครับทั้งสี่ภาค
อืม อืม
ให้พี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาได้รวมตัวกันนะครับแล้วเขาทำหน้าที่ในการควบคุมกำกับนะครับแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับสื่อ
อืม
ว่าสิ่งไหนที่จะละเมิดหรือสิ่งไหนไม่ละเมิดนะครับแล้วก็ถ้าสื่อเหล่านั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นสื่อที่เคารพสิทธิมนุษยชนนะครับ
อืม
เขาจะเริ่มต้นยังไงนะครับก็เลยเราไปสร้างความเข้มแข็งให้ทั้งสี่ภาคแล้วเราก็ทำเวิร์กช็อปในแต่ละภาคเนี่ยประมาณสี่ครั้ง
อืม ครับ อืม
นะครับระดมเอาปัญหากันขึ้นมานะครับแล้วก็ฟังจากพี่น้องสื่อนะครับพี่น้องสื่อในที่นี้ในแต่ละภาคก็คือพี่น้องสื่อที่ทำงานส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งเราจะพบว่าตอนนี้กลไกการทำงานของสื่อก็คือพี่น้องสื่อภูมิภาคเนี่ยจะทำหน้าที่ขายข่าวให้กับ
ครับ
สื่อหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราการไปทำงานกับแต่ละภาคเนี่ยเป็นทางที่ถูกแล้ว
ครับ อืม
เพราะเราลงไปหาต้นตอของข่าว
อืม
นะครับแล้วก็คุยกันฟังทั้งสองฝ่ายเนื้อหาจากการคุยเนี่ยนะครับก็ได้เป็นคู่มือแต่ในขณะเดียวกันกระบวนการคุยเนี่ยก็สร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องความหลากหลายทางเพศได้ เปิดดูทีวีแล้วนะครับไม่ใช่ดูผ่านเฉยๆนะครับแต่ดูแล้วสามารถที่จะจดได้ว่า
อืม อืม
วินาทีไหนรายการอะไรที่กำลังละเมิดเขานะครับและให้จดถึงความรู้สึกหรือผลกระทบที่เกิดกับเขาด้วยนะครับเพราะหลายครั้งเราพบว่าการที่ออกมาเรียกร้องแล้วบอกว่า
อืม
สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นไม่ถูกแต่ว่าผลกระทบเรามักจะไม่ได้พูดกันนะครับว่าแล้วผลกระทบที่เกิดกับเขาเป็นอย่างไรนะครับนั่นคือเวทีหลักแล้วก็คู่มือฉบับนี้ก็ถูก
อืม ครับ อืม
นำไปใช้กับ ไทย พี บี เอส นะครับเป็นเป็นสื่อแรกนะครับที่ถูกใช้แล้วก็เนื้อหาด้านในเนี่ยเราก็จะให้คือองค์กรเครือข่ายเลยนะครับเราพบว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเวลาเขาเจอพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศเขาไม่รู้จะปฏิบัติยังไงคำไหนใช้ได้คำไหนใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาสามารถจะเปิดในนี้ได้เลยว่าเขาสามารถโทรไปหาใครได้ที่สามารถจะให้คำแนะนำได้
อืม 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 คือคู่มือฉบับนี้อาจารย์ก็จะใช้ได้ทั้งในมุมของ สื่อที่จะนำเสนอข่าว
ถูกต้องครับ
ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนหลากหลายทางเพศในขณะเดียวกันก็เป็นคู่มือของคนที่เฝ้าระวังด้วย
ทางเพศ ถูกต้องครับ
นะครับใช้ได้สองกลุ่มเลยนะครับเนี่ยก็มีนะครับเล่มเล็กๆบางๆนะครับแต่ว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ผมในฐานะที่เคยอยู่สื่อมาก่อนอาจารย์
ใช่ครับ ครับผม ต้อง ครับ
คือผมคุยกับเพื่อนสื่อเนี่ยบางทีเนี่ย คือถามว่าสื่อรู้ไหมรู้แต่บางทีเขาขาดความตระหนักไปนิดหนึ่ง
ถูกครับ
แล้วเขาไม่ได้เจตนาหรอกนะครับว่าที่จะต้องทำให้เกิดความรู้สึกหรือผลกระทบนะครับแต่พอเราไปคุยว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้คำแบบนี้แล้วรู้ไหมว่ามันมันเป็นการแสดงถึงอคตินะครับกระเทยโหดอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมไม่บอกว่านายกนายขอหรืออะไรก็สุดแท้แต่
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกเออตอนหลังเนี่ยถ้าในสื่อหลักเนี่ย ผมว่าการปรับตัวของคนในวงการสื่อเองเนี่ยมันดีขึ้นนะอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เราคุมคุมไม่ได้เลยตอนนี้คือในโลกออนไลน์
ในคำถามของผู้จัดการนี่บอกว่าโลกออนไลน์เนี่ยเห็นด้วยนะครับโลกออนไลน์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
อืม
คนทำสื่อใหม่นะครับก็คือคนที่มีความหลากหลายทางเพศเองก็ทำหน้าที่เป็นสื่อเองได้คือผลิตสื่อเองได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าคู่มือตัวนี้ที่ผู้จัดการเล่าให้ฟังในช่วงต้นว่ามันเป็นคู่มือสำหรับองค์กรสื่อคนผลิตสื่อและในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือพี่น้องจะที่มีความหลากหลายทางเพศเองเนี่ยก็เป็นสื่อเองได้เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้อ่านนะครับพี่น้องเองก็จะเซ็นเซอร์ตัวเองโดยอัตโนมัติที่จะไม่เป็นตัวอ่าคือจะไม่เป็นกลุ่มที่ผลิตสื่อและละเมิดตัวเองซะเองอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ในเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้เขานะครับสร้างสื่อมืออาชีพให้เขาครับ
ใช่ อืม ใช่ อืม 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 ครับ ครับ ครับเหมือนที่ผมถามไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าคู่มือนี้เหมาะกับใครนะครับ
ครับผม
ก็องค์กรสื่อมวลชนนะครับแล้วก็หน้าที่ถัดไปคือเครือข่าย
ครับผม
ผู้บริโภคนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมว่าหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้นะครับเนื้อหาดีมาก นะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะเผยแพร่องค์ความรู้หรือข้อมูลนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยไปสู่ประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่เฉพาะองค์กรสื่อสารมวลชนอย่างเดียวไม่ใช่เครือข่ายผู้บริโภคอย่างเดียวนะมันจะทำให้การ
ครับผม
อยู่ร่วมกันในสังคมระหว่างคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยผมว่ามันจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ว่าเริ่มต้นง่ายๆด้วยถ้อยคำที่ถูกต้อง
ครับผม ถูกต้องครับ
คือถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเป็นมนุษย์
ถูกต้อง
มันจะมองข้ามไอ้พวกไอ้อัตลักษณ์นะครับที่เกี่ยวกับ gender พวกนี้ไปหมดเลย
ครับผมถูกครับ
นะครับอาจารย์ครับต้องเรียนถามว่านอกจากเราทำเป็นหนังสือแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมีเป็น อีบุ๊กไหมครับจะ
ถูกต้องครับ
ผู้ชมสามารถโหลดจาก อีบุ๊กได้ไหมครับ
ได้ครับเรามี electronic file ด้วยนะครับเพราะว่าพี่เข้าใจเลยว่าสื่อจะพกออกไปในภาคสนามคงจะลำบากเป็นเล่มอย่างเงี้ยนะครับสามารถเปิดจากอินเทอร์เน็ตได้หรือพี่น้องเองถ้าเกิดฉบับที่พิมพ์แบบนี้หมดนะครับก็สามารถเข้าไปดู
อืม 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 ครับ ครับ
electronic file นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีจีเอ ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือว่า search ใน Google ก็ได้นะครับว่าคู่มือสื่อเครือข่ายเพื่อนกระเทยไทยนะครับหรือว่า คู่มือสื่อนะครับ สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างเงี้ยฮะก็จะขึ้นเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับคือสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้กลับมาที่การทำงานกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อาจารย์อยากให้ถอดบทเรียนแล้วก็สรุปข้อค้นพบในช่วงที่ทำงานกับกองทุนนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ ครับผม
อยากจะมีข้อแนะนำอะไรกับผู้ชมทางบ้านนะครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะฮะแล้วก็ชื่นชมกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีไม่กี่องค์กรใหญ่ๆนะครับที่เห็นความสำคัญของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะฮะปัจจุบัน อย่างเช่นสสก็เริ่มมียุทธศาสตร์ว่าด้วยความหลากหลายทางเพศในด้านสุขภาพนะครับกสทช.ก็อาจจะเป็นองค์กรที่เริ่มขยับนะครับแต่ว่ากองทุนสื่อเป็นประตูใหญ่สำหรับ พี่น้องสื่อนะคนทำงานสื่อกับประเด็นความหลากหลายทางเพศนะฮะการทำงานก็เราพบว่ากองทุนสื่อนะฮะก็มีวัฒนธรรมการทำงานที่ค่อนข้างเป็นพี่น้องนะครับคือทำงานแนวราบกับภาคีนะครับเพราะว่าบางผู้ใหญ่ใจดีหรือองค์กรทุน
อืม อืม
หลายๆองค์กรในอดีตนะฮะจะจะมีวัฒนธรรมการทำงานในระดับแนวดิ่งก็คือเป็นเหมือนผู้ให้ทุนแล้วก็ทำงานกับผู้รับทุนนะครับแต่กองทุนสื่อก็จะเป็นลักษณะของการทำงานในแนวราบนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของโคชชิ่งคือเหมือนถ้าเรานึกถึงสนามมวยนะฮะก็ยืนอยู่ข้างสนามแล้วก็คอยให้คำแนะนำอันนี้นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับแล้วก็แน่นอนฮะก็คงจะเหมือนกับภาคีอื่นๆก็คือการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็การให้ความสำคัญในประเด็นกลุ่มประชากรใหม่ๆเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่ท้าทายสำหรับกองทุนสื่อนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ด้อยโอกาสเนี่ยก็จะในขณะนี้มีความหลากหลายทางเพศมีผู้สูงอายุมีเด็กมีคนพิการนะฮะแต่ว่าต่อไปเนี่ยอัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม ครับ
เผยตัวให้เห็นมากขึ้นวันนี้เป็นความท้าทายของกองทุนสื่อครับ
อืม ครับก็เรียนท่านผู้ชมว่าการทำงานกับกองทุนสื่อก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าให้มั่นใจว่าเรามีท่าทีที่เป็นกัลยาณมิตรและพร้อมแก้ปัญหาไปด้วยกัน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเวลาท่านเปิดรับข่าวหรือว่าเปิดดูข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับข่าวคราวเกี่ยวกับความคนที่หลากหลายทางเพศเนี่ยอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งครับ
ครับผมจากการทำงานนะครับประเด็นความหลากหลายทางเพศนะฮะแล้วก็ประเด็นการนำเสนอของสื่อเราก็พบว่าหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือหลังจากที่เรารับชมสื่อต่างๆแล้วเรารู้สึกว่าไม่โอเคนะฮะสิ่งสิ่งที่เราต้องทำเลยถ้าเป็นครอบครัวนะฮะเราต้องต้องสะท้อนมันต้องวิพากษ์มันให้ลูกให้หลานได้ได้เห็นว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องนะแม้เราจะไปแก้เทปของรายการไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้ามันเกิดผลกระทบเชิงลบเนี่ยมันมีช่องทางในการร้องเรียนนะครับคือไม่ว่าจะไปที่สื่อนั้นๆซึ่งคิดว่าปัจจุบันเนี่ยสื่อทุกสื่อนะฮะเปิดโอกาสให้เกิดการตรวจสอบติติงเพื่อเขาจะได้ดำเนินการแก้ไขนะครับหรือว่าช่องทางทางกฎหมายของผู้กำกับองค์กรสื่อก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ที่จะต้องเข้มแข็งแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวตัวเองครับ
ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือส่วนหนึ่งของโครงการกลไกเฝ้าระวังสื่อในการนำเสนอประเด็นความหลากหลายทางทางเพศนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรรณภูมิสามัคคีคารมนะครับท่านเป็นหัวหน้าโครงการนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับผู้จัดการครับ
รากฐานประการหนึ่งของสังคมประชาธิปไตยนะครับนั่นก็คือการเคารพกันในความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนนะครับว่ากันจริงแล้วนะครับเรื่องนี้ก็มีอยู่ในกฎบัตรของสหประชาชาตินะครับว่าด้วยความเท่าเทียมกันของมนุษย์นะครับเราไปดูรายละเอียดกันครับ
คำว่าเพศ ทุกวันนี้ไม่ได้ยึดโยงเพียงแค่เพศที่เป็นอวัยวะทางร่างกาย หรือเพศตามคำนำหน้าชื่อ แต่ยังมีคำที่ใช้เรียกบุคคลที่ไม่ได้แสดงออกเป็นหญิงหรือชายตรงตามเพศกำเนิดเกิดขึ้นมากมาย เช่นเกย์ กระเทย ทอม ดี้ หญิงข้ามเพศ ชายข้ามเพศเป็นต้น ดังนั้นเราควรที่จะต้องทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องเพศที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่มีความซับซ้อนกว่าคำว่าเพศที่เรารู้จักในสังคมไทย ซึ่งต่างจากคำในภาษาอังกฤษที่มีอยู่หลากหลายคำ เช่น sex ที่หมายถึงร่างกาย gender ที่แปลเป็นไทยว่า เพศสภาพ เพศภาวะ หรือเพศสภาวะ และ sexuality หรือ sexual orientation ที่หมายถึงเพศที่เกี่ยวข้องกับกามารมณ์ ความรู้สึกดึงดูด อารมณ์ปรารถนาทางเพศ หรือความรักใคร่ชอบพอ มักแปลเป็นไทยว่า เพศวิถี เราจึงต้องพิจารณาเพศทางร่างกาย สรีระ เพศที่เป็นบทบาททางสังคม และเพศในทางกามารมณ์ เพศสัมพันธ์ และอารมณ์ความรู้สึก ในปัจจุบันประเด็นความหลากหลายทางเพศได้กลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือสื่อที่ทำหน้าที่ในการนำเสนอถึงประเด็นนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการที่สื่อจะนำเสนอถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ จะต้องคำนึงและยึดหลักการว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ให้ความสำคัญต่อความเท่าเทียม ความเสมอภาคในความเป็นมนุษย์ โดยรับรองสิทธิที่มนุษย์ทุกคนติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด และมีความเป็นสากล ซึ่งรัฐบาลไทยได้เข้าร่วมให้การรับรองด้วย ทำให้บุคคลในรัฐไม่ว่าจะเป็นเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ด้อยโอกาส ตลอดจนผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมาย จึงมียุทธศาสตร์และนโยบายต่างๆ ที่ถูกออกมาให้สอดคล้องกับหลักการว่าด้วยสิทธิมนุษยชน อย่างประเทศไทย มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มุ่งเน้นการสร้างความเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยการให้ความสำคัญกับการจัดบริการของรัฐที่มีคุณภาพ ครอบคลุม และทั่วถึง สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ เอส ดี จี เอส ของสหประชาชาติ มีหลักการสำคัญที่ว่า ไม่ทิ้งผู้ใดไว้เบื้องหลัง และผู้ที่อยู่ในกลุ่มชายขอบทั้งหลาย รวมถึงบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ต่างมีส่วนร่วมในการพัฒนา โดยในเป้าหมายข้อที่ สิบ ของ เอส ดี จี เกี่ยวกับการลดความไม่เท่าเทียมกัน โดยมีเป้าประสงค์เพื่อเสริมสร้างและสนับสนุนการมีส่วนร่วมทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของทุกคนในสังคม โดยไม่คำนึงถึงอายุ เพศ ภาวะทุพพลภาพ เชื้อชาติ ชาติพันธุ์ ถิ่นกำเนิด ศาสนา สถานะทางเศรษฐกิจ หรือสถานะอื่นๆ ทั้งนี้ยังมีพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ถือเป็นกฎหมายที่กำหนดห้ามเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ ไม่ใช่เฉพาะหญิงชาย แต่รวมถึงเพศสภาพที่ต่างจากเพศกำเนิด และมีกลไกในการคุ้มครองผู้ถูกเลือกปฏิบัติ ด้วยคณะกรรมการวินิจฉัย การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ พวกเขาเหล่านี้ก็สมควรที่จะได้รับความเท่าเทียม และควรค่าในการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทว่าจำเป็นต้องมีฐานรากแห่งสำนึกเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ เพราะความเท่าเทียมทางเพศเป็นรากฐานของสิทธิมนุษยชน สังคมใดที่ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความเคารพ และมีหัวใจที่เปิดกว้างต่อความแตกต่างหลากหลาย ทั้งในด้านเพศสภาพ เพศวิถี และรสนิยมทางเพศ สังคมนั้นย่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะเขาเหล่านั้นสามารถใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรี สังคมที่ให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ โดยไม่ตีตราและไม่เลือกปฏิบัติ สังคมนั้นย่อมมีความยั่งยืน อันเป็นเป้าหมายของการพัฒนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โครงการปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ปลอดภัยจากโควิด มีวัตถุประสงค์หลักในการจัดทำหนังสือให้เป็นคู่มือในการปฏิบัติตามหลักการทางศาสนาของศาสนิกชนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุทธศาสนิกชนที่สามารถปฏิบัติพุทธศาสนาและศาสนกิจได้อย่างถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลกยังคงมีแนวโน้มในการแพร่ระบาดสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้วิถีชีวิตของทุกคนบนโลกใบนี้เปลี่ยนไป ด้วยเหตุที่โรคนี้สามารถติดต่อได้โดยง่าย แพร่จากคนสู่คน ผ่านทางละอองน้ำมูกและน้ำลาย ที่เกิดจากการไอ จาม หรือแม้แต่ในขณะพูด จึงเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้โรคโควิด สิบเก้า สามารถแพร่เชื้อไปทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว คำว่า New Normal หรือชีวิตวิถีใหม่ ถูกกล่าวถึงเป็นวงกว้างมากขึ้น เพื่อต้องการให้ทุกคนปรับเปลี่ยนวิถีในการดำรงชีวิต คือ หากออกนอกบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าอยู่ตลอดเวลา หมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือเจลแอลกอฮอล์ และที่สำคัญต้องมีการรักษาระยะห่างทางสังคม หลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีความหนาแน่น แออัด หรือพื้นที่ปิด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนในสังคมจะต้องนำไปปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็นับว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับการปฏิบัติศาสนกิจแบบ New Normal เพราะการปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ส่วนใหญ่ ล้วนจะต้องปฏิบัติอยู่ในกลุ่มคนหมู่มาก และจะต้องพบเจอกับผู้คนอยู่ตลอดเวลา อาทิ การทำวัดเช้า การทำวัดเย็น การประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบท การออกบิณฑบาต การประกอบกิจในงานมงคล และอวมงคลต่างๆ เป็นต้น งานเหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดการรวมกลุ่มในหมู่พระสงฆ์และประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดการแพร่ระบาด ดังนั้น พระสงฆ์จำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจในการปฏิบัติศาสนกิจที่ต้องเข้าสู่การปรับตัวในยุค New Normal อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี ได้จัดตั้งโครงการปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด จัดทำสื่อรณรงค์เพื่อสนับสนุนการจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระยะที่สอง ในประเด็นการรณรงค์ทางศาสนา เพื่อให้เกิดชีวิตวิถีใหม่ ในหัวข้อ การปฏิบัติศาสนกิจที่ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาด และไม่ขัดต่อหลักศาสนา คู่มือปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด คือหนึ่งในสื่อประชาสัมพันธ์จากโครงการนี้ โดยเป็นการรวบรวมข้อมูลแนวทางในการปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนไว้ เพื่อให้สอดรับกับวิถีชีวิต New Normal และแนวปฏิบัติตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง โครงการปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด ส่วนที่ สอง การปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ตามพุทธประเพณี และส่วนที่ สาม การปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด สำหรับเนื้อหาของการจัดทำสื่อรณรงค์เพื่อสนับสนุนการจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีเนื้อหาทั้งหมด สิบ ตอนดังนี้ หนึ่ง การปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ การทำวัดเช้า การทำวัดเย็น การลงพระปาติโมกข์ สอง การปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนในการจัดงานอุปสมบท สาม การปฏิบัติตนของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนในงานมงคลและอวมงคล สี่ การปฏิบัติตนในการออกบิณฑบาตของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ห้า การปฏิบัติตนของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา หก การปฏิบัติตนของอาจารย์และนักเรียนในโรงเรียนปริยัติธรรม แผนกบาลี นักธรรม แผนกสามัญ และโรงเรียนการกุศลภายในวัด เจ็ด การปฏิบัติตนของอาจารย์และนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยสงฆ์ แปด การปฏิบัติตนของพระสงฆ์ที่ต้องเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจนอกวัด เก้า การเปิดวัดท่องเที่ยวให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และ สิบ การจัดงานประจำปีตามวิถีวัฒนธรรมของวัดในยุค New Normal โดยรายละเอียดต่างๆในคู่มือนี้มุ่งเน้นให้ครอบคลุมสังฆกิจและสังฆกรรมตามพุทธบัญญัติทุกประการ และเพื่อเป็นการกระตุ้นพร้อมส่งเสริมให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเกิดการเรียนรู้ ปรับตัว และรับมือตามวิถีใหม่ New Normal และหลักในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย และถูกต้องตามหลักสุขอนามัย เพื่อให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนยุคใหม่ พ้นภัยจากโควิด ท่านสามารถดาวน์โหลดคู่มือปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีเดียฟันด์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทั้งนี้ยังสามารถรับชมสื่อรณรงค์เพื่อสนับสนุนการจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้ง สิบ ตอน ได้ที่ช่อง YouTube ของโครงการปฏิบัติศาสนกิจวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด และช่อง YouTube ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้และอยู่ที่ไหนก็สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างถูกต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันได้อย่างดีนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการเล่าสื่อกันฟังซึ่งออกอากาศทาง พี เอส ไอ สารดีช่อง เก้าสิบเก้า เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะครับผมธนกรศรีสุขใส ผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สวัสดีครับ